สวัสดีครับพบกับพี่ซุปและซุปเปอร์จิ๋ววันอาทิตย์ในภารกิจท้ากับทายครับเมื่อวานนี้น้องๆและกองเชียร์ของเราโดนแป้งโอ้โหสะบักสะบอมมากวันนี้ขอแก้มือครับจากโรงเรียนบ้านหนองบอนนายนานนท์อนุสรณ์ครับ ภารกิจแรกของเราต้อนรับไอซ์และพิงกี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สแน็คแจ็คกระโดดเชือกสามัคคีปีที่ 5 ไปค้นหาแชมป์ภาคใต้กันครับ
ศึกกระโดดเชือกสามัคคีปี 5 วันนี้ครับเรามาเริ่มค้นหาแชมป์ภาคใต้กัน
สวัสดีค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มนับถอยหลังเพื่อหาแชมป์ภาคใต้กันเลย 5 4 1
ตอนซ้อมไม่มีคนดูเลยครับ ตอนนี้มีคนดูเยอะแยะเลยครับ จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ช่วงแรกของภาคใต้สถิติยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับแต่บรรยากาศการแข่งขันยังเข้มข้นเหมือนเดิม มาดูการกระโดดในครั้งที่ 2 ของโรงเรียนแจ้งวิทยา น่าเสียดายครับติดในครั้งที่ 9 แต่ไม่เป็นไรครับยังเหลือโอกาสอีกหนึ่งครั้งพวกเขาจะทำได้หรือไม่ ครั้งที่ 10 พวกเขาจะกระโดดผ่านหรือเปล่า
Super Challenge ท้ากับทาย ข้อนี้นะครับเราจะต้องทายว่าโอกาสสุดท้ายของโรงเรียนแจ้งวิทยากับการเรียกสถิติที่ 76 คนจะทำได้หรือไม่ ครั้งแรก 50 ได้ ครั้งที่ 2 76 ไม่ได้ ครั้งที่ 3 เป็นไงครับ
น่าจะได้ค่ะ เพราะว่าขาของข้างหลังเขาก็จะกระโดดพร้อมเชือกไปอะค่ะผ่านขาเชือกค่ะ
แล้วไอซ์ครับ
ได้ค่ะ
ได้นะอ้าวไอซ์กับพิงกี้ทายว่า
ได้ค่ะ
ได้จริงหรือไม่ไปชมครับ
มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ โอ้น่าเสียดายครับติดในครั้งที่ 10 และตอนนี้โรงเรียนดรุณศึกษานำอยู่ที่สถิติ 60 คน และสัปดาห์หน้ามาค้นหาแชมป์ภาคใต้กันต่อ ร่วมส่งเสริมพลังสามัคคีของเด็กๆกับสแน็คแจ็ค
ไม่ถูกจ้า เป็นกองเชียร์ก็เชียร์เพื่อนได้เนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร และนี่คือทีมที่2ของเรานะครับนำทีมโดยออมสินและมอสครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปเอาใจช่วยโรงเรียนศรีวลีคลองหลวงกับภารกิจท้ายกชั้นครับ
กติกาท้ายกห้องวันนี้น้องๆจะต้องนำลูกปิงปองไปใส่ไว้ยังเป้าหมายให้ได้ถ้าใครทำได้ก็เข้าไปเล่นในรอบชิง ในรอบคัดเลือกนี้ยังไม่ค่อยยากครับมีน้องๆหลายคนผ่านเข้ารอบ และเกมในรอบชิงนี้น้องๆต้องเดินบนคานเพื่อนำลูกปิงปองไปยังจุดหมายให้ได้ก่อนที่จรวดจะวิ่งชนลูกโป่ง แม่ค่อนข้างจะยากครับลูกปิงปองต้องห้ามตกครับและต้องเดินทรงตัวบนคานอีกด้วย จรวดก็เข้าใกล้ลูกโป่งขึ้นแล้วครับ สูสีครับตอนนี้ทั้งจรวดและน้องเดินมาถึงครึ่งทางกันแล้ว โอ้โหอีกนิดเดียวครับใกล้ถึงแล้วจะหล่นหรือไม่จะทันหรือเปล่า สำเร็จครับเก่งกันขนาดนี้ก็รับของรางวัลจากน้ำผลไม้ตราทิปโก้ซุปเปอร์คิสไปเลยครับ
ซุปเปอร์คิดท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมปิงปองทรงตัว ผลัดกันลำเลียงลูกปิงปองลงไปในกล่องทำได้เพียงคนเดียวเข้ารอบทั้งทีมครับ พร้อม เริ่มครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับสมาธิครับใจเย็นครับเวลาเหลือเยอะเวลาเหลือเยอะใจเย็นนะครับนิดเดียวครับนิ่งๆเข้ารอบครับ <laughs> โอ้โห สุดยอดแห่งสมาธิและสมดุลครับเข้ารอบครับ ยังมีเกมให้เล่นต่ออีก